Radio contact with the outside.
เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนั่นก็คือกิจกรรม Dark อะไรสักอย่างนั่นแหละส่วนเจ้าตัวกิจกรรมนี้เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่เข้าก็รอประมาณ สิบสอง วันหลังจากวันที่เราเล่นนะหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์โดยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมปาเป้านะโดยที่จะมีโหมดฝึกแล้วก็โหมดแข่งขันโหมดฝึกเนี่ยจะใช้ดาบแยกวิญญาณในการสุ่มซึ่งหาได้จากภารกิจรายวันส่วนโหมดแข่งขันเนี่ยก็จะใช้ขนนกยูงในการสุ่มซึ่งหาได้จากโหมดฝึกนี่แหละถ้าเกิดว่าเราสุ่มขนนกยูงได้เราก็จะเอามาสุ่มในโหมดแข่งขันได้แถมยังจะหาได้จากภารกิจรายวันที่มันเป็นสัปดาห์นะสัปดาห์ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเก็บครบสิบครั้งเราก็จะได้ขนนกยูงมาหนึ่งอันแบบนี้เลยหรือไม่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเติมก็สามารถใช้เพชรซื้อได้เออซื้อได้นะ <laughs> เอ้ยพูดผิดพูดผิดมาในส่วนแรกสำหรับใครที่เป็นสายฟรีก็กดบวกตรงนี้เลยนะกดปุ๊บแล้วก็เรามาที่ภารกิจรายวันถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จภารกิจสองอันเนี่ยเราก็จะได้ดาบแยกวิญญาณหนึ่งชิ้นเสร็จหกอันก็จะเป็นอ่าหนึ่งชิ้นอีกอันแล้วก็เสร็จสิบอันแบบนี้พี่ทำเสร็จครบหมดแล้วนะพี่ก็กดรับไปเลยอ่าแบบนี้เลยภารกิจรายวันก็รับมามันก็สามารถเปิดได้แบบนี้อ่าทำให้ครบทั้งสิบอ่าสิบ quest ที่เรามีนะมันก็จะรีทุกๆวันแหละตัวนี้เราก็สามารถรับได้ทุกๆวันเลยส่วนภารกิจเนี่ยมันเป็นภาษาไทยทุกคนก็คงทำได้กันทุกคนอยู่แล้วแหละส่วนต่อไปภารกิจรายสัปดาห์ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จถึงสิบ quest เนี่ยเราก็จะได้ขนนกยูงเสร็จประมาณหก quest เราก็จะได้เหมือนเดิมนะเป็นดาบแยกวิญญาณแบบนี้เลยเมื่อเราได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถนำมาสุ่มได้เลยนะหรือว่าใครมีถ้าเกิดว่าใครสะสมดาบวิญญาณครบห้าอันเนี่ยก็จะสามารถเปิดโหมด combo ห้าแบบนี้ได้เลยนะคือปาที่เดียวห้าดอกนั่นแหละมาเดี๋ยวเราจะปาปาทีละดอกกันโดยที่สีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นของดีที่สุดใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราจะมากดสีเหลืองกันมารอมันมาอีกรอบหนึ่งปุ๊บสีเหลืองกับสีแดงต้องเอาให้ได้ปุ๊บเรียบร้อยสีเหลืองโอ้ คือสีเหลืองได้แบบนี้เหรอต้องเอาแบบไหนอ่ะเอาแบบสีเขียวดีไหม <laughs> มาไม่รอช้านะครับผมกดสุ่มต่อไปเลยปุ๊บสีเหลืองสีเหลืองปุ๊บเรียบร้อยสีเหลืองอีกแล้วโอ้โหได้เป็นบัตรสุ่มรอบนี้ของดีว่ะมาขออีกครั้งขออีกครั้งแม่นๆเรียบร้อยโอ้โหได้เกลือมาได้ตัวนี้ตัวนี้ถือว่าดีนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปสุ่มในโหมดแข่งขันนะโดยที่พี่จะใช้เพชร สามพัน เพชรที่พี่มีนี่แหละพี่ก็จะมารีวิวดูว่ามันจะเป็นยังไงอ่าปุ๊บพี่ขอไปสักสามอันนะมาดูว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเติมมันจะเกลือหรือเปล่าโดยที่พี่จะปาสีเหลืองเหมือนเดิมนะขอแม่นๆปุ๊บเรียบร้อยโอ้โหคือแบบเกลือพันเพชรเลยนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขอลองอีกครั้งหนึ่งปั๊บ อือหือคือแบบเป็นของระดับระดับล่างนะเขาบอกว่าหีบสมบัติคุณภาพสูงมันจะสูงจริงไหมเดี๋ยวเรารอไปเปิดนะต่อไปรออีกปุ๊บปุ๊บ เอ้ยสีฟ้า เฮ้ยสีฟ้าไม่ได้หรออ๋อเมื่อกี้ครั้งสุดท้ายเนี่ยได้เป็นตัวนี้โอ้โห เมื่อกี้มองไม่เห็นไง เดี๋ยวเราไปเปิดดีกว่าว่าของรางวัลระดับสูงเนี่ยมันคืออะไร ถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้นะ เดี๋ยวขอเปิดดูก่อนปึ๊บ เอาพี่ขอเสริมคลิปอีกนิดนึงนะ หลังจากที่พี่ปิดคลิปได้สักพักเนี่ย พี่ก็ได้ทำการซื้อไอ้ขนนกยูงนี้มาอีกแล้วนะครับผมหนึ่งอัน แล้วพี่ก็ไปดันสุ่มไอ้ได้อาวุธลับนะครับผมระดับหายาก ก็ลองเปิดไปดูแล้วแบบไปได้อาวุธลับไอ้ตัวนี้มาทุกคน คือพี่ไม่คิดเออพี่ไม่รู้ว่าแบบมันดีจริงหรือเปล่า แต่ว่าพลังพลังคือสองแสนเลยนะ อาวุธลับระดับสองแสนนะทุกคน เออ ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็มาขิงเฉยๆ <laughs> บายลาก่อน <laughs> นี่เหรอ ได้ตัวนี้เป็นของรางวัลระดับสูงเหรอ โอ้โห ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อ่ะ ขอแถมให้ทุกคนก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้จิ๊กซอว์เปิดทั้งหมดเนี่ย ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าเราจะได้อะไร อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดให้หมดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ครบ โอ้โห ห้าร้อยเพชรเลยเหรอ เฮ้ย ถ้าเราเปิดครบจิ๊กซอว์เนี่ยเราได้ถึงห้าร้อยเพชรเลยนะทุกคน เฮ้ย อันนี้พี่เพิ่งรู้ เราเราเปิดได้ต่อปะอ๋อ แล้วเราก็มาเริ่มต้นใหม่ เปิดใหม่ อ๋อ แบบนี้คือดีอ่ะ ดี ห้าร้อยเพชรนี่มันมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะทุกคน แล้วก็แบบตั๋วสุ่มอีกสองใบ คือว่าคุ้มเลยอ่ะ เออ แบบดี ก็ยังไม่หมดแค่นี้นะ พี่ขออนุญาตต่อคลิปหน่อย โดยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยพี่ยังมีลูกเต๋า เดี๋ยวขอสุ่มลูกเต๋าให้ดูดีกว่า กิจกรรมตัวนี้เนี่ยพี่ก็ทำคลิปไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ มา ขอสุ่มหน่อย อ่า สุ่มตรงไหนวะ ลืมละ <laughs> สุ่มตรงนี้ใช่ปะสุ่มตรงนี้ อ่ะ ทอยลูกแรกไปเลยปึ๊บ โอ้โห สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดีครับผม ได้เบิ้ล แล้วก็ได้เบิ้ลต่อใช่ปะโอ้โห คือแบบดีอ่ะ ต่อไปรอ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 ครับผม อ่า เดินได้สี่ ขอเดินได้สี่หรือไม่ลูกเต๋าฟ้าก็ได้ ลูกเต๋าฟ้าคูณสองเนี่ย ของดีเลย อ่า ได้บัตรสุ่มมาอีกหนึ่งใบ เอาไว้สุ่มหน้าตู้หน้าไม่รู้ว่าจะเป็นตู้อะไร เดี๋ยวเรารอสุ่มกัน อุ้ย อีกแค่นิดเดียวเองอ่ะ อีกแค่นิดเดียวก็ได้แบบบัตรสุ่มเจ็ดใบแล้ว ขอหน่อย อ่า เดี๋ยวขอนับอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า งั้นเอาห้า มันจะได้เบิ้ลสี่ อ่า เป็นห้า ลูกทอย ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ได้สี่ต่อมาอีก โอเค ดีดีดี แล้วก็ทอยไปอีกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อย ได้แค่นี้ แล้วก็ได้บัตรตัวนี้ด้วย อ่า ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you on my way fuck you bitch ว่ากู fuck กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะมึง